ไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนในคดีอาญาข้อหาฉ้อโกง เพื่อเอาผิดกับลูกหนี้แล้ว ต่อมาลูกหนี้โอนที่ดินให้บุตรเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้คำพิพากษาฎีกาที่ 8905 2561 การร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนของโจทก์ในความผิดฐานฉ้อโกง ย่อมนำไปสู่การฟ้องคดีอาญาของพนักงานอัยการไม่ว่าโจทก์จะขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ หรือไม่ก็มีผลเป็นการเรียกร้องทรัพย์สิน หรือราคาที่โจทก์สูญเสียไปจากการกระทำความผิดคืนโดยพนักงานอัยการดำเนินการแทนแล้วตามปวีอามาตรา 43 โจทก์ไม่ต้องทวงถาม หรือฟ้องคดีแพ่งเพื่อบังคับจำเลยชำระหนี้อีกการร้องทุกข์ของโจทก์จึงเป็นกรณีที่โจทก์จะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้จำเลยชำระหนี้แล้ว ใช้ถุงพลาสติกครอบศีรษะเป็นเจตฆ่าโดยย่อมเล็งเห็นผลคำพิพากษาฎีกาที่ 5332 2560 จำเลยใช้ถุงพลาสติก ซึ่งไม่มีช่องอากาศครอบศีรษะผู้ตายแล้วใช้เทปกาวพันรอบถุงบริเวณรอบลำคอผู้ตายแม้จำเลยมิได้ประสงค์จะให้ผู้ตายถึงแก่ความตายแต่จำเลยย่อมเล็งเห็นผลได้ว่าการกระทำดังกล่าว จะทำให้ผู้ตายขาดอากาศหายใจ และถึงแก่ความตายได้ จึงถือได้ว่าจำเลยมีเจตนาฆ่าผู้ตายแล้ว เมื่อการกระทำของจำเลยเป็นเหตุ ให้ผู้ตายถึงแก่ความตายจำเลยจะมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่น การที่จำเลยจะอ้างว่าการกระทำความผิดโดยบันดาลโทสะได้นั้นจะต้องปรากฏข้อเท็จจริงว่าจำเลยถูกผู้ตายข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมก่อน และต้องเป็นการกระทำความผิดในขณะที่ถูกผู้ตายข่มเหงด้วยก่อนเกิดเหตุจำเลยกับผู้ตายมีปากเสียงทะเลาะกันในขณะที่จำเลยขับรถยนต์มากับผู้ตายแม้จำเลยอ้างว่าผู้ตายทุบตีและถีบจำเลยจนทำให้รถยนต์เสียหลักไปชนกับขอบทางด่วนแต่สาเหตุที่ผู้ตายกระทำต่อจำเลยเกิดจากจำเลยหลอกลวงให้ผู้ตายไปพบเพื่อดูรถยนต์ที่จะนำมาตีใช้หนี้ให้แก่ผู้ตายซึ่งจำเลยมีส่วนผิดอยู่ด้วย เมื่อจำเลยใช้เข็มขัดพลาสติกรัดสายไฟมัดมือมัดเท้าใช้เทปปิดปากผู้ตายและถอดเสื้อผ้าของผู้ตายออกไปทิ้งแล้ว ผู้ตายย่อมไม่อาจกระทำการอันเป็นการข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมต่อไปได้การที่จำเลยยังคงใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะผู้ตายและใช้เทปมัดถุงพลาสติกกรอบคอผู้ตายจนแน่น โดยอ้างว่ายังคงได้ยินเสียงผู้ตายด่าทอและข่มขู่จะทำร้ายภริยาและบุตรของจำเลยจนทำให้ผู้ตายขาดอากาศหายใจและถึงแก่ความตายในเวลาต่อมานั้น ย่อมไม่อาจรับฟังได้ว่าจำเลยกระทำความผิดในขณะที่ถูกผู้ตายข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมการกระทำของจำเลย จึงไม่เป็นการกระทำความผิดโดยบันดาลโทสะผู้จัดการร้านสะดวกซื้อต้องนำเงินที่ได้จากการขายของมานับต่อหน้าเจ้าของร้านเมื่อนับเสร็จเจ้าของร้าน จึงจะเขียนใบฝากเงิน และนำเงินมอบให้ไปฝากเมื่อเจ้าของร้านเขียนใบฝากเงิน และมอบเงินแล้ว ถือว่ามอบการครอบครองในเงิน ให้แล้วเอาไปเป็นยักยอกคำพิพากษาฎีกาที่ 6116 2560 ผู้เสียหายประกอบกิจการร้านซอจำเลยเป็นพนักงานของผู้เสียหายมีหน้าที่ดูแลกิจการในร้านซอและนำเงินรายได้ของร้านไปฝากธนาคาร โดยเมื่อพนักงานของร้านขายสินค้าได้แล้วจะนำเงินที่ได้รับจากลูกค้าใส่ซองหย่อนลงไปในตู้นิรภัยของร้าน ซึ่งจำเลยเป็นผู้ถือกุญแจตู้นิรภัยเพียงคนเดียว และไม่มีสิทธิ์นำเงินรายได้ดังกล่าว ไปใช้ส่วนตัวเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของทุกวันจำเลยต้องนำกุญแจไปไขตู้นิรภัยนำเงินรายได้ของร้านออกมาแล้วไปตรวจนับต่อหน้าซอและทอเมื่อทราบจำนวนรายได้แล้วซอ จะเขียนใบนำฝากเงินและมอบมาสุดบัญชีของตนเองให้จำเลยจากนั้นจำเลยจะขับรถยนต์นำเงินพร้อมสมุดบัญชีและใบนำฝากไปฝากเงินที่ธนาคารวันรุ่งขึ้นจำเลยต้องนำใบรับฝากเงินที่มีตราประทับจากธนาคารส่งคืนให้แก่ผู้เสียหายเพื่อตรวจสอบยอดเงินที่นำไปฝากธนาคารว่าครบถ้วนหรือไม่วันเกิดเหตุธนาคารบุตรของเขาได้ร่วมตรวจนับเงินกับจำเลยแล้วมอบเงินจำนวน 300,000 บาทให้จำเลยนำไปฝากธนาคารหลังจากนั้นจำเลยรวมกับพวกเอาเงินนั้นไปการที่จำเลยใช้กุญแจไขตู้นิรภัยนำเงินรายได้ของร้านซอออกมาแล้วนำไปตรวจนับต่อหน้าสอและทอเป็นเพียงการทำงานในหน้าที่ดูแลเงินชั่วคราวเท่านั้นหาใช่เป็นเรื่องที่ผู้เสียหายได้มอบการครอบครองเงินให้แก่จำเลยโดยเด็ดขาดไม่ดังนี้ขณะนั้นจำเลยจึงมิใช่ผู้ครอบครองเงินของผู้เสียหายแต่เมื่อจำเลยเอาเงินจำนวน 300,000 บาทของผู้เสียหายไปหลังจากที่ผู้เสียหายตรวจสอบแล้วมอบให้จำเลยนำไปฝากเข้าบัญชีของผู้เสียหายที่ธนาคารกรณีจึงถือได้ว่าขณะนั้นผู้เสียหายได้มอบเงินจำนวนดังกล่าวให้อยู่ในความครอบครองของจำเลยแล้วเพราะจำเลยต้องถือและรักษาเงินจำนวนนั้นจนกระทั่งนำไปฝากเข้าบัญชีของผู้เสียหายที่ธนาคารให้เรียบร้อยการที่จำเลยวางแผนให้พวกจำเลยมาแย่งเอาเงินไปในระหว่างเดินทางไปธนาคารจึงเป็นความผิดฐานยักยอกเมื่อความผิดฐานดังกล่าวเป็นความผิดอันยอมความได้และผู้เสียหายถอนคำร้องทุกข์สิทธินำคดีอาญามาฟ้องของโจทก์จึงระงับไปตามปวิอมมา39 2ชุมนุมโดยปิดถนนค้นรถผู้ที่ผ่านไปมารถคันใดไม่ยินยอมให้ค้นก็ปล่อยลมยางโยกรถข่มขู่เป็นความผิดตามมาตรา215โดยผู้มั่วสุมไม่จำต้องรู้จักกันมาก่อนคำพิพากษาฎีกาที่986 2564 จำเลยทั้งสองมีอำนาจสั่งการในการชุมนุมมั่วสุมกันตั้งแต่10คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดให้เกิดการวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองโดยจำเลยทั้งสองสามารถอนุญาตให้รถยนต์คันใดแล่นผ่านจุดที่ชุมนุมไปได้ฟังได้ว่าจำเลยทั้งสองเป็นหัวหน้าหรือผู้มีหน้าที่สั่งการในการมั่วสุมการกระทำของจำเลยทั้งสองเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา215 วรรค 3ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา215ผู้มั่วสุมไม่จำต้องมีเจตนากระทำผิดในรายละเอียดอย่างเดียวกันเพียงแต่เป็นการใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองก็เป็นความผิดทั้งผู้ที่มั่วสุมไม่จำต้องรู้จักหรือมีการนัดหมายวางแผนกันมาก่อนจำเลยทั้งสองรวมกับพวกมั่วสุมกันตั้งแต่10คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นเพื่อก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองเมื่อเจ้าพนักงานได้สั่งให้จำเลยทั้งสองกับพวกให้เลิกการมั่วสุมจำเลยทั้งสองกับพวกไม่เลิกมั่วสุมการกระทำของจำเลยทั้งสองจึงเป็นความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไม่ยอมเลิกมั่วสุมกันเพื่อกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา216จำเลยทั้งสองกับผู้ที่ปิดกั้นถนนทำให้ประชาชนทั่วไปไม่สามารถใช้ถนนที่เกิดเหตุในการสัญจรได้อย่างปกติทั้งยังมีการตรวจค้นรถทุกคันที่แล่นผ่านโดยจำเลยทั้งสองไม่มีอำนาจตรวจค้นได้ตามกฎหมายและหากคนขับรถคันใดไม่ยอมให้ตรวจค้นจำเลยทั้งสองกับผู้ชุมนุมก็ใช้กำลังผลักโยกรถไปมาปล่อยลมยางล้อรถกักและยึดรถบางคันการกระทำของจำเลยทั้งสองกับผู้เป็นการบังคับขู่เข็นก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่สัญจรผ่านบริเวณที่เกิดเหตุ พฤติการถือไม่ได้ว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนมิใช่เป็นการใช้เสรีภาพโดยชอบการกระทำของจำเลยทั้งสองเป็นความผิดฐานร่วมกันเป็นผู้มีหน้าที่สั่งการในการมั่วสุมกันตั้งแต่10คนขึ้นไปกระทำให้เกิดการวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองฐานร่วมกันขัดคำสั่งเจ้าพนักงานฐานร่วมกันกระทำการปิดกั้นทางหลวงและฐานร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นจำเลยทั้งสองกับพวกมีเจตนาจะสกัดกั้นเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าพนักงานตำรวจไม่ให้เคลื่อนย้ายกำลังพลไปปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนที่กรุงเทพมหานครจึงร่วมกันทำการตรวจค้นรถยนต์ทุกคันที่แล่นผ่านบริเวณที่เกิดเหตุรวมทั้งรถยนต์ที่ผู้เสียหายทั้ง3ขับและนั่งโดยสารมาในลักษณะเป็นการข่มขืนใจผู้เสียหายทั้ง3อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา309วรรค2ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำความผิดฐานร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่10คนขึ้นไปเพื่อกระทำให้เกิดการวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา215วรรค3ดังนี้การกระทำของจำเลยทั้งสองเป็นกรรมเดียวกันหลอกลวงว่ามีเลขจากสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยแจกใบปลิวให้โทรศัพท์มาหาจำเลยเพื่อขอรับเลขหากถูกรางวัลจำเลยขอแบ่งเงินที่ถูกรางวัลผู้เสียหายตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงไม่เชื่อเป็นพยายามกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนโดยไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้คำพิพากษาฎีกาที่ 229 2564 จำเลยมีเจตนาหลอกลวงเอาเงินจากประชาชนทั่วไปที่ได้รับใบปลิวของจำเลยมาแต่ต้นโดยการโฆษณาชักชวนเล่นหวยด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งให้ติดต่อไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้เพื่อขอรับเลขท้าย2ตัวบนและเลขท้าย2ตัวล่างซึ่งได้มาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหากถูกรางวัลจำเลยขอเงินเป็นค่าตอบแทนโดยจำเลยไม่มีเลขที่ได้มาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลการที่มีประชาชนผู้โทรศัพท์มาหาจำเลยและจำเลยแจ้งเลขซึ่งจำเลยไม่ได้มาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเรื่องที่จำเลยหลอกลวงมิใช่การให้หรือตอบแทนสิ่งใดแก่ประชาชนที่โทรศัพท์มาหาจำเลยตามที่ถูกหลอกลวงจึงไม่เป็นสัญญาต่างตอบแทนและเป็นการลงมือกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนแล้วแต่ประชาชนที่ถูกจำเลยหลอกลวงตรวจสอบพบว่าไม่ใช่เรื่องจริงมิได้หลงเชื่อการกระทำของจำเลยไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้จึงเป็นความผิดเพียงฐานพยายามกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 81 ซึ่งต้องลงโทษไม่เกินกึ่งหนึ่งของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นหลอกลวงให้ทำสัญญาขายฝากเพื่อให้ได้เงินแต่ผู้เสียหายส่งมอบแคชเชียร์เช็คให้รับแคชเชียร์เช็คดังกล่าวแล้วนำไปขึ้นเงินเป็นความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงไม่ใช่รับของโจรคำพิพากษาฎีกาที่ 4305 2562 โจทก์นำสืบว่าจำเลยที่ 1 และที่ 2 ร่วมกันหลอกลวงโจทก์ให้ทำสัญญาซื้อฝากที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่มีราคาสูงกว่าความเป็นจริงโดยมีวัตถุประสงค์สุดท้ายคือการได้เงินไปจากโจทก์ไม่ใช่สัญญาหรือแคชเชียร์เช็คการที่โจทก์ตกลงทำสัญญาแล้วมอบแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายเงินให้จำเลยที่ 1 หรือผู้ถือแก่จำเลยที่ 1 และที่ 2 โดยจำเลยทั้งสองยังไม่ได้รับเงินตามวัตถุประสงค์สุดท้ายแคชเชียร์เช็คจึงเป็นเพียงทรัพย์สินที่จำเลยที่ 1 และที่ 2 ได้มาโดยในขั้นตอนการพยายามกระทำความผิด ไม่ใช่ได้มาจากการกระทำความผิดสำเร็จฐานฉ้อโกงพฤติการที่จำเลยที่3รับแคชเชียร์เช็คจากจำเลยที่1และที่2มาแล้วนำไปขึ้นเงินจากธนาคารเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์สุดท้ายคือเงินที่ได้จากการหลอกลวงของจำเลยที่1การที่จำเลยที่3รับแคชเชียร์เช็คไว้แล้วนำไปฝากเข้าบัญชีของจำเลยที่3จึงไม่ใช่การกระทำความผิดฐานรับของโจรเมื่อการกระทำของจำเลยที่3เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงจำเลยที่3จึงมีความรับผิดในฐานะเป็นตัวการร่วมกระทำความผิดกับจำเลยที่1และที่2ในความผิดฐานฉ้อโกง ใช้น้ำมันปริมาณครึ่งขวดเล็กราดตัวผู้เสียหายแล้วจุดไฟเผาเกิดแผลไหม้ 13% ของร่างกายเป็นเจตนาทำร้ายเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้ายคำพิพากษาฎีกาที่ 3326 2564 จำเลยมิได้ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะจุดไฟเผาผู้เสียหายมาก่อนหากแต่เมื่อผู้เสียหายให้หยุดรถเพื่อพูดจากันแล้วจึงเกิดการทะเลาะโต้เถียงท้าทายกันจำเลยจึงเดินกลับไปเอาน้ำมาราดใส่ผู้เสียหายซึ่งก็ยังไม่ได้จุดไฟในทันทีเมื่อผู้เสียหายผู้ท้าทายอีกจำเลยจึงจุดไฟทั้งนี้ปริมาณของน้ำมันที่ใช้มีเพียงครึ่งของขวดน้ำขวดเล็กเป็นจำนวนที่ไม่มากนักและเทราดเพียงที่เสื้อบริเวณหน้าอกเมื่อไฟติดแล้วจำเลยก็ช่วยถอดเสื้อของผู้เสียหายออกในทันทีเพื่อไม่ให้ผู้เสียหายได้รับอันตรายจากการกระทำของจำเลยทั้งบาดแผลไฟไหม้ของผู้เสียหายมีเพียง 13% ของร่างกายไม่ทำให้ถึงแก่ความตายพฤติการแห่งคดีแสดงว่าจำเลยตัดสินใจลงมือทำร้ายผู้เสียหายหลังจากเกิดการทะเลาะกันจนจำเลยเกิดโทสะจริตตัดสินใจกลับไปเอาขวดน้ำมันที่รถกระบะมาเทราใส่ผู้เสียหายจึงเป็นความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา298ประกอบมาตรา289 5หาได้เป็นความผิดฐานพยายามฆ่าโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้ายไม่ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์กดติดตามและสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ